สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเน้นๆสูตรสามตัวสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะเป็นหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหลักพันและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ สูตรที่สามค่ะจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกหลักร้อยสามครั้งและบวกหนึ่งคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะได้เป็น สาม บวกศูนย์บวกแปดบวกสามและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสิบห้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกศูนย์บวกสามบวกแปดบวกสี่และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสิบเก้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็นเก้าบวกสี่บวกสี่บวกสามบวกสามบวกสามและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะคะ นั่นคือห้าเก้าเจ็ดค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเน้นๆสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกเก้าบวกเจ็ด บวกห้าและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นห้า บวกเจ็ด บวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสามสิบสามค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกห้าบวกห้าและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสามสิบสี่ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งมีนาคมที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ เจ็ด สาม สี่ค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย